สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ คลิปนี้เดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับผมการปั่นนาเนาะนะครับ ปั่นสองรอบนะครับ เฮาก็ไฮ่นาถ้าเป็นทรงยาวๆเนี่ยเฮาก็ปั่น อ่าทรงตัดก่อนนะครับผม พอดีนาเจ้าของเนาะ นะครับคันแม่นปั่นนี่ปั่นไร่ละสามร้อยก็ น่าจะปั่นแค่รอบเดียวครับซุมื้อนี้มันมันบ่ไหวครับน้ำมันมันแพงหลายนะครับ ครับปั่นก็คือปั่นทางยาวเลยนะครับผม แต่ว่าคันเราไถหาบไถเรียบนะครับ มันก็บ่มีปัญหานะครับ มันก็บ่มีบ่มีคูเป็นคลองอยู่แล้วเพราะว่า มันจะหาบไปเลยนะครับ เวลาเราปั่น แต่ว่า ถ้าเราไถแบบ ห้ามไว้นะครับ ผมเรามาปั่นทางยาวนี่ทางรอบเดียวนี่คือ บ่งามแท้นะครับ ผม อันนี้ น่าจะคล้องครับ ได้ปั่นสองรอบเนาะถ้ารับจ้างไร่ละสามร้อยตายแท้นะครับ ปั่นสองรอบ นะครับงานมันก็บ่เดินนำนะครับ เพราะว่ามันปั่นอยู่หั่นสองรอบเนาะ นะครับ จนแบบว่าปีนี้บ่ค่อยรับจ้างเลยนะครับ ผมสำหรับงานนาเนาะ เฮ็ดแต่ของเจ้าของนะครับบ่ไหวครับผม ค่าแรง ทางแถวบ้านผมนี่ใครอยู่นะครับ แถวบ้านผมนี่มันก็ ยังไร่ละสามร้อยอยู่นะครับ แต่ว่าทางทางอื่นนี่ นะครับ บางพื้นที่มันก็ไถแค่ งานไถที่ประเทศแค่ไร่ละร้อยแปดสิบนะครับ มันก็บ่แทบจะบ่เหลือหยังนะครับ ผม นะครับบางเจ้าก็สองร้อยบางเจ้าก็สองร้อยห้าสิบนะครับ สองร้อยห้าสิบนี่พอไปได้ครับ แต่ว่าถ้าร้อยแปดสิบหรือว่าสองร้อยนี่ผมบ่เฮ็ดดีกว่า <laughs> นะครับมื้อหนึ่งมันก็ได้บ่กี่ไร่ดอกนะครับ มันบ่คุ้มค่าครับ แต่ว่าขนาดรอบเดียวก็ยังละเอียดนะครับ ผมนี่ถือว่าละเอียดอยู่ นะครับ ก็ละเอียดดีอยู่สองรอบมันก็จะละเอียดกว่านี้อีกนะครับ ยิ่งตียิ่งละเอียด โอ้แดดบางอย่างฮ้อนเลยครับ ดินเป็นดินดากครับ ดินขี้หินสมขี้หินนะหินลูกรังเนาะ นะครับ นี่ใส่จอบหมุนหน้าฟ้าครับ ฝาหลังพวกไอ้ ฝาหลังมันใหญ่ดีนะครับ มันเกลี่ยกลบดินดีอยู่นะครับเห็นมันหาบเร็ว นะครับเห็นบ่สังเกตว่านี่เห็นบ่ ฝามันจะเป็นทรงโค้งมานะครับ ผม เห็นมันจะปิดห้อย พวกล้อได้ดีเลยห้อยสกีนะครับ ผมเห็นบ่โหนทรงของเขา นะครับอย่างสวยเลย นะครับ ราคาก็บ่แพงครับ ผมราคาก็ห้าหมื่นห้านะครับ ผมซื้อมาในห้าหมื่นห้านะครับ ใส่ปีหนึ่งล่ะ ยังไม่มีปัญหานะครับฝาหลังยังบ่ฉีกนะครับ ผมเพราะว่าเหล็กมันเฮ็ดมาค่อนข้างใหญ่เนาะ ฝามันเหล็กงานเหล็กดีครับ งานเหล็กดี ผู้ใดที่หาอยู่ผมก็แนะนำเนาะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่น่าใช้นะครับ ผมเกียร์ใหญ่นะครับ เกียร์โรตารี่เพิ่นใหญ่ครับ ตัวนี้ ซึ่ง โอ้ใหญ่กว่า หลายๆอยู่นะครับ <laughs> มันก็ใหญ่กว่าอันนี้อยู่นะครับนี่เกียร์เขาบางอย่างใหญ่เลย นะครับแล้วคนว่าอ้ายตั้งจังไดคือเวลายกขึ้นคือบ่ดังนะครับ มันเป็นอีก อย่างหนึ่งก็คือ เวลาเรายกขึ้นเนาะบางเทื่อเรายกขึ้นสูงหลายมันก็ดังแฮงนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ดังอยู่ดอกแต่ว่ามันบ่ดังแฮงเพราะว่าเกียร์มันใหญ่นะครับ มันก็สิทนทานแต่ว่าเวลาเรายกหางบ่ตอนปั่นนี่เราบ่บ่ควรบ่ควรจะยกสูงนะครับ ผม นะครับ มันแพ้เกียร์มัน ยกลอยน้อยเดียวนะครับ ว่าแต่ฝาหลังวิดนี่ก็พอแล้ว ใส่มาปีหนึ่งก็ถือว่าโอเคครับบ่รั่วบ่ซึมนะครับ เห็นบ่ครับ หาบกิ๊บนะครับ ขนาดรอบเดียวเพราะว่าฝาหลังเขาได้มาตรฐานครับซึ่งปกติถ้าเป็นเอ่อของยี่ห้ออื่นมันจะลงมาตรงกึบนะครับแล้วก็ค่อย แล้วก็ค่อยตกลงมาแล้วก็ค่อยงอด้านหลังแนวสีนะครับแต่ว่าตัวนี้ ตรงลงมาแล้วก็ อ่าโค้งน้อยนึงนะครับผมโค้งเพื่อว่ามันปีนห้อยสกีนะครับ ครับเวลาพวกนี้มันเป็นเศษเป็นหยังลงมาสีนะครับมันจะมันจะเคลียร์มันหาบเลย เห็นบ่ครับตรงฝามัน เห็นบ่ นะครับนี่แหละคือข้อดีของมันนะครับ น่าเล่นครับผมน่าเล่นผู้ใดที่กำลังหาอยู่ก็ ลองเปิดใจนะครับผมเล่นค่ายนี่เบิ่งบอกรับรองว่าบ่ผิดบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับบ่บ่ผิดหวังแน่นอน นะครับเมตรแปดห้าครับสำหรับคูโบต้า แอล ห้าสิบนะครับถ้าสำหรับรถสี่สิบแรงคูโบต้านะครับยันมาสามแปดเอ้ยสามเก้าเนาะ ก็สิใส่ตัวเมตรหกห้าครับผม นี่นะครับเป็นบ่ น่าเล่นครับ หาซื้อนะครับผมตาม นี่แหละ อำเภอทั่วไปเนาะจังหวัดทุกจังหวัดมีแล้วนะครับผมยี่ห้อนี้ นะครับ โอ้เนี่ยไปยางหอนเลยครับ ถ้าเป็นไรละสามร้อยจะมาตีสองรอบนี่ครับโอ้บ่ไหวครับแค่หน้าตีไรครับนี่ อันนี้ของของเจ้าของเนาะ นะครับ เคยเฮ็ดตีสองรอบนะครับเพื่อว่าขายานะครับผมอย่างเด้ตีเพื่อขายาซื้อ จอบมุนหน้าซาครับจะไหนกับฝากไว้น้ำเนี่ยนะครับผม แต่ผมซื้อตะกี้มันก็หาหมื่นหาเนาะแต่ บ่รู้ว่า ซุมื้อนี้ราคาเพิ่นเท่าใดเนาะเพราะว่าราคาเหล็กมันก็ขึ้นนะครับผมแต่ว่าก็บ่น่าจะเกินนี้เนาะมั้ง นะครับบ่น่าจะเกินนี้ดอก ราคาเพิ่นก็บ่ได้แพงจนปานใดนะครับผมก็น่าเล่นน่าเล่นครับ ซึ่ง งานเหล็กงานพวกหัวเกียร์ที่เพิ่นเฮ็ดมามันมันใหญ่ดีครับ บ่ได้ย้านปัญหาเลยนะครับพวกนี้ พวกฝาหลังนี่พวกมักเป็นปัญหานี่พวกฉีกพวกหยังนี่ก็ ของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดมาใหญ่ครับเหล็กนะครับเพิ่นเฮ็ดมาใหญ่บ่ต้องห่วงเรื่องเรื่องขาดเรื่องฉีกเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ศึกษามาอย่างดีนะครับผม นี่ โอ้ นะครับ ก็ลอง พากัน ที่ท่านใดที่ยังบ่มีโรตารี่เนาะนะครับสำหรับท่านใดที่มีแล้วก็บ่เป็นหยังนะครับผม นะครับ ท่านใดที่ยังบ่มีก็ลอง อ่า ไปหาซื้อนะครับผมตามร้านรถมือสองนะครับรถไถมือสองนะครับ ร้านขายอุปกรณ์นะครับเพิ่นก็ มีทั่วไปอยู่ครับร้านสาตอนนี้เพิ่นก็ แบรนด์นี้พอคนก็เล่นหลายอยู่นะครับพวกผานพวก จอบหมุนจังซี่นะครับ ของผมนี่ใส่ทั้งผานแล้วก็โรตารี่นะครับ นี่เห็นบ่ขนาดเป็นดินดากนะครับแข็งๆตัวนี้ มันรอบเดียวละเอียดเลย แต่ว่ามันก็ยังมีความซุ่มๆแน่เพราะว่ามันฝนเพิ่งตกนะครับ ก็จะตีง่ายแน่ดีกว่าแบบบักเละๆนะครับมาตี ติดโรตารี่เป็นตะไนนะครับ ครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมที่ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube บิ๊ก เทรกเตอร์ จอห์นเดียร์ไว้นำแน่นะครับ ท่านใดที่ยังบ่มีโรตารี่นะครับผมก็ลอง ไปหาเบิ่งนะครับหรือว่าศึกษาจากคลิปผมเบิ่งก็ได้นะครับการใช้งานนะครับผ่านเลยโอเค นะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับผม ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ